สวัสดีชาว BumpUP iT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับวันนี้เราอยู่กับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี กับมือถือที่อยู่กับผมมาได้สัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยผมตั้งใจจะรีวิวให้แบบช้านะเนื่องจากว่าในเรื่องของสเปคอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าและหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีข้อสังเกตหรือว่ามีข้อเสียอะไรบ้างนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำรีวิวหลังจากที่ใช้งานมา สอง สัปดาห์ครับ วันนี้เราจะบอกทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของมือถือตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ครับหนึ่งในบรรดา Redmi Note สิบเอ็ด Series ที่ออกมาเรียกว่าถล่มตลาดมากๆทีเดียวนะครับ ใช้พรีเซนเตอร์เป็นน้องอิง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไร แต่ผมชอบเป็นการส่วนตัวอะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับ คือหลังจากที่ผมได้เครื่องมาเนี่ยนะครับผมก็ใส่ซิมครับ ห้า จี นะครับของ เอ ไอ เอส ไปเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยใส่ได้ สอง ซิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาตัวซิมตัวหนึ่งออกเนี่ยนะครับสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะฮะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเทราไบต์ครับ ตัวนี้ในพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็น แรม แปด รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ กับราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่ามันมีอะไรที่โดดเด่นบ้างหลายคนอาจจะรู้ไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของหน้าจอครับ บอกได้เลยว่านี่คือหน้าจอที่โดดเด่นมากๆครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว จอเป็น AMOLED นะครับ และก็ให้ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ เรียกว่าใช้งานได้แบบไหลลื่นมากๆ ผมใช้งานเองมา สอง อาทิตย์เนี่ยลื่นปื๊ดจริงๆนะครับ แล้วก็สีสันของหน้าจอสวยมาก แล้วก็มาพร้อมกับแสงที่แบบสู้แดดได้ดีแน่นอนนะครับ เวลาที่เราใช้งานกลางแจ้ง ผมเอาพกไปนะครับใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืนรวมถึงการเล่นเกมกันด้วยครับ พูดถึงในเรื่องของการใช้งานเรื่องของดีไซน์กับตัวเครื่องตัวนี้กันก่อนนะครับ เอาแบบตรงๆนะ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยดีไซน์ถือว่าสวยมากนะครับ สีที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นสี ออกที่เป็นแบบดำแบบด้านๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นสีเดียวกับที่น้องอิงถือโฆษณานั่นเองนะครับ ก็จะบอกว่าตัวนี้ในเรื่องของดีไซน์นะครับถือว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับ ทั้งด้านหน้าที่เป็นกระจก Gorilla Glass ห้า ด้านหลังนะครับที่เป็นกระจกด้วยนะครับ และตัวนี้เนี่ยเฟรมของเขาเป็นอลูมิเนียมเฟรมนะครับ เท่าที่ผมได้ไปศึกษาข้อมูลมาครับ หน้าจอสวยเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับ ให้ระบบเสียงที่เป็นแบบ surround หรือว่า Dolby Atmos ด้วยทางด้านบนและด้านล่างนะครับ ตำแหน่งของตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ก็ไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ ถ้าใช้งานทั่วไปยาวๆข้ามวันอย่างแน่นอน เท่าที่ผมไปลองใช้มานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จนะครับ ตัวนี้ให้ชาร์จที่เป็นเทอร์โบชาร์จมา หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ สามารถที่จะชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง ร้อยเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่านาที ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆทีเดียวนะครับในเรื่องของการใช้งาน โดยทั่วไปผมเรียกว่าไหลลื่นดีผมเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันเล่น Facebook Instagram TikTok ดู YouTube อะไรแบบนี้นะ ลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ M I ยู ไอ นะครับเวอร์ชันสิบส มจุดศูนย์จุดสาม ซึ่งตอนแรกที่ออกมาเนี่ยเป็นจุดสามท้ายสุดนะฮะ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเข้าสู่อาทิตย์ที่สองเนี่ยนะครับเขามีปล่อยอัปเกรดตัวที่เป็น สิบสามจุดศูนย์จุดสี่ ออกมาเรียบร้อย ผมก็อัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Android ที่เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด อยู่ ซึ่งแผนของเขาเนี่ยจะอัปเกรดเป็น Android เวอร์ชันสิบสอง เนี่ยประมาณสักกลางกลางปีนี้นะฮะ ตัว MIUI สิบสามจุดศูนย์จุดสี่ เท่าที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ คือผมก็ไปศึกษา มีแล้วก็มีคำถามแบบเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับของตัว MIUI สิบสามจุดศูนย์จุดสามจุดสี่ ตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยมันมีปัญหาเรื่องของการแจ้งเตือนแล้วตัว Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือผมทดลองนะครับ เทียบกันเลยก็คือลองทั้ง ไลน์ ลองทั้งตัวที่เป็น Facebook Messenger นะครับลองสองอันนะครับก็ ลองใส่ ไลน์ เข้าไป ไลน์ เข้าไป ไลน์ เข้าไปนะครับแล้วก็ตั้งเสียงไว้ให้มันเตือนด้วยแล้วก็รวมถึงตัวกราฟิกหน้าจอให้มันแบบแสดงขึ้นมานะครับก็ ไลน์ เนี่ยผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่เจอนะครับที่ไม่เตือนนะครับก็อัดเข้าไปยังไงก็สามารถที่จะเด้งได้เด้งได้เด้งได้แบบนี้นะครับแต่ในส่วนของตัวที่เป็นตัว Facebook ที่เป็น Messenger นะครับผมพบว่ามีบางครั้งเหมือนกันนะครับที่ไม่เตือนนะครับแต่ว่า มันไม่เตือนในเรื่องของเสียงเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับ แต่ว่ามันจะเตือนขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมาที่ตัวที่เป็นตัว Facebook Messenger นะครับอันนี้ผมทำเทียบกับอะไรผมก็เทียบกับ ตัว Samsung ที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็ลองยิงเข้าไปในส่วนของ Facebook Messenger ทั้งสองเครื่องพร้อมๆกันแบบนี้จะเห็นว่า มันจะมีบางอันที่ตัว Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้ ห้า จี ตัวนี้นะครับมันไม่เตือนนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Samsung อ่ะเตือนนะครับแต่ก็มีบางอันที่เป็นตัว Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี เตือนและ Samsung ไม่เตือนนะก็ก็มีทั้งสองอันแต่ว่าอันนี้ก็ตรงๆก็คือว่ามีบ้างที่ไม่เตือนแต่ว่าตัวเลขขึ้นอยู่ที่ตัว Messenger สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของการแจ้งเตือนอันนี้เคลียร์คำถามไปหนึ่งคำถามนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกล้องกันบ้างครับกล้องเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลังสามตัวตัวหลักเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับตัวที่สอง Ultra Wide หนึ่งร้อยสิบแปดองศานะครับแล้วก็ตัว macro อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีขนาดที่กล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่สิบหกล้านพิกเซลครับ ต้องบอกก่อนว่าการที่เราได้กล้องที่หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลมาเนี่ยมันดีไหมมันดีบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากถ่ายภาพที่มันกว้างๆหรือเป็นถ่ายวิวอะไรที่แบบต้องการเก็บรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยคุณเลือกเข้าไปที่เพิ่มเติมและเลือกที่เป็นหนึ่งร้อยแปดล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเลือกแล้วถ่ายออกมาเนี่ยไฟล์มันจะมีขนาดอยู่ประมาณสักสิบเมกโดยทั่วไปเนี่ยถ่ายรูปออกมามันจะมีขนาดอยู่ประมาณสามเมกสี่เมกห้าเมกอันนี้แล้วแต่ถ้าเป็นหน้าชัดหลังเบลอก็อาจจะประมาณหกเมกอะไรประมาณนี้เนาะแต่ไฟล์ที่เป็นหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาทำอย่างอื่นได้เช่นการ crop นะครับการตัดบางส่วนการแต่งบางส่วนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเอามาลงโซเชียลก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ความละเอียดของภาพเนี่ยมันยังสูงอยู่เนื่องจากว่าเราถ่ายมาด้วยความใหญ่ของภาพมันสูงนะหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับมันจะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากๆอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เอาไว้ถ้ามีโอกาสได้ลองใช้ก็ลองใช้ดูแล้วกันครับถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบพวกพวกแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะมาตกแต่งภาพได้ก็คือเลือกไปที่แต่งภาพในตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะตกแต่งภาพได้จะเอาแบบไหนอะไรแบบนี้ได้เลยเน้นสีอะไรต่างๆแบบนี้แต่ว่าผมจะบอกว่า ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะสีเป็นธรรมชาตินะในโหมดปกติแต่ถ้าเราใส่ เอ ไอ เข้าไปคุณผู้ชมใส่ เอ ไอ เข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวกล้องตัวนี้จะวิเคราะห์ออกมาเลยว่าตัวภาพของเราเนี่ยเป็นอะไรเช่นอาหารเช่นวิวอะไรแบบนี้มันจะทำให้ดึงเขาเรียกว่าสีสันของภาพขึ้นมานะครับ ในเรื่องของกล้องเนี่ยผมบอกไว้เลยว่านี่คือกล้องที่มีความคมชัดและสวยมากๆเลยทีเดียวสำหรับกล้องที่ถ่ายในเวลากลางวันนะครับอันนี้ผมลองทั้งในส่วนของกล้องปกติหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับการซูมนะครับแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอด้วยแล้วก็โหมดบุคคลต่างๆถือว่าทำออกมาได้ดีในเวลากลางวันนะครับคราวนี้มาในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับกล้องหน้าเนี่ยกลางวันเนี่ยเรียกว่า skin tone ดีมากนะครับใส่ฟรุ้งฟริ้งหรือว่าแต่งใบหน้าเนี่ยทำได้เลยนะครับภาพออกมาได้เนียนและเป็นธรรมชาติมากๆเลยทีเดียวครับคราวนี้มาในส่วนของงานกลางคืนกันบ้างนะครับกลางคืนเนี่ยผมก็ลองมาถ่ายที่ไอคอนสยามนะครับลองเก็บรายละเอียดของภาพดูกลางคืนบอกไว้ก่อนเลยว่าการถ่ายโหมดกลางคืนหรือว่า night mode เนี่ยนะครับจะไม่มีในกล้องหน้าจะมีเฉพาะกล้องหลังเท่านั้นนะครับภาพที่ได้ออกมาถือว่าทำออกมาได้ดีครับใช้ได้เลยทีเดียวปรับมาเป็นโหมดกลางคืนใช้เวลาในการถ่ายสักนิดนึงนะครับนี่ก็คือภาพตัวอย่างที่ผมจะฉายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับในการถ่ายโหมดกลางคืน มันก็จะมีน้อยประมาณนึงนะครับแต่ว่าถือว่ายอมรับได้นะครับแต่คราวนี้กล้องหน้าก็ดีประมาณนึงแต่อาจจะต้องหันหน้าสู้แสงสักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ามันจะค่อนข้างที่จะมืดสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของกล้องกลางวันถือว่ายอดเยี่ยมกลางคืนถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอครับนี่น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจุดที่เป็นข้อสังเกตหลักๆแล้วกันโอเคในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ไม่ได้สำหรับตัว Snapdragon หกเก้าห้า อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของการสั่นนะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอถ่ายได้แค่นี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ หกสิบ frame rate per second เนี่ย ผมว่าถ้ายิ่งกลางคืนนะมันต้องอาศัยความนิ่งประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับผมไม่แปลกใจว่าทำไมในโฆษณาของน้องอิงเนี่ยเขาเอากล้องตัวนี้เอาตัวมือถือตัวนี้วางไว้บนขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายวิดีโอเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่มี โอ ไอ เอส หรือว่าการสั่นมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิดีโอนะครับกลางวันถ้าถือนิ่งๆโอเคถ้ากลางคืนเนี่ยอาจจะมีน้อยมาประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณขยับปุ๊บเนี่ยอันนี้อาจจะได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะสั่นไหวประมาณหนึ่งอันนี้บอกตรงๆก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของกล้องผมเจออะไรบ้างอาจจะไม่ใช่เรื่องของกล้องถ่ายภาพละผมเจอในเรื่องของเวลาที่ผมทำ VDO Call คุณผู้ชม VDO Call VDO Call เนี่ยผมทำ Facebook เอ่อ Messenger แล้วก็ VDO Call กับกับน้องผมเนี่ยนะฮะ ผมเจอแบบนี้ครับก็คือเวลาที่ผม ตั้งกล้องไว้แบบแนวตั้งแบบนี้นะกล้องหน้ามันก็จะจับหน้าผมแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็คุยคุยคุยอยู่ประมาณนี้แต่เวลาที่ผมจะเปลี่ยนคุณผู้ชมผมอยากจะเปลี่ยนเป็นแนวนอนแบบนี้ครับอืมพอเปลี่ยนเป็นแนวนอนปุ๊บปรากฏว่ากล้องผมมันยังไม่ยอมเปลี่ยนมันก็เลยกลายว่า crop หน้าผมมาแค่นี้นะครับมันก็ crop หน้าผมอยู่แค่นี้ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นๆหรือเครื่องอื่นเนี่ยมันอาจจะแบบ พลิกให้เราแบบนี้นะมีจังหวะบางจังหวะที่พลิกแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยพลิกไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะฮะก็วิธีแก้ของผมก็คือผมก็จะกดสวิตช์ไปเป็นกล้องหลังหนึ่งครั้งแล้วก็ปรับมาเป็นกล้องหน้าอีกหนึ่งครั้งมันก็จะสวิตช์มาให้เป็นกล้องหน้าในตำแหน่งที่ไม่ว่าจะคุณจะวางแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับต้องเป็นแบบนี้ก็ฝากให้ทาง Xiaomi นะครับปรับปรุงในเรื่องของกล้องเวลาที่ทำ VDO Call ด้วยแล้วกันอันนี้แบบขออนุญาตบอกนิดนึงเผื่อเป็นการพัฒนาและปรับปรุงแล้วกันนะครับโอเคครับอันที่สามครับในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างครับแน่นอนครับตัว Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี ตัวนี้เนี่ยนะฮะแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถามว่ามันเป็นชิปเซตที่แบบแรงไหมหรือว่ามันแบบดีที่สุดไหมนะครับมันเป็นชิปเซตที่อยู่ในระดับกลางๆมันตระกูลหกอ่ะตระกูลหกมันก็จะมีตระกูลเจ็ดแล้วก็ตระกูลแปดถ้าออกในปีนี้เดี๋ยวตระกูลเจ็ดก็จะต้องออกมาตระกูลแปดก็จะต้องออกมาถูกไหมครับแต่ว่า ถามว่าณเวลานี้คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่ผมเปรียบเทียบณเวลานี้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในระยะเวลาที่แบบว่าชิปเซ็ตขาดแคลนของทุกอย่างราคาสูงนะครับยังบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มันเริ่มจะเห็นผลแต่จริงๆตอนที่เขาผลิตเครื่องตัวนี้เนี่ยมันอาจจะย้อนไปประมาณสัก สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยชิปเซ็ตมันขาดแคลนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเขามองแล้วในราคานี้เป็นราคาที่สามารถที่จะทำตลาดได้ขายได้นะครับแล้วเขาก็เอาชิปเซ็ตตัวนี้มาใส่ถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่ คุณภาพดีไหมก็ดีแต่ในระดับกลางๆแต่ไม่ได้แรงมาก AnTuTu ก็ยังไม่ถึง สี่แสน อ่ะคือถ้าเทียบกับตัวเจ็ดตระกูลเจ็ดตระกูลแปดที่ เคยอาจจะซื้อปีที่แล้วมาตัวที่เป็นแปดเจ็ดศูนย์นะมันแรงกว่าไหมมันแรงกว่ามากๆแต่ณนาทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนมือถือหรือว่ามือถือของคุณเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเพราะเขาจะใส่ในเรื่องของหน้าจอที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์จอ AMOLED มาให้แบตเตอรี่ ห้าพัน ให้ให้ตัวเทอร์โบชาร์จที่หกสิบเจ็ดวัตต์มาให้ลำโพงคู่มาให้ตัวนี้มันเป็นองค์ประกอบโดยรวมที่ ถ้าคุณแบบไม่ได้เน้นเกมหนักๆต้องการกราฟิกสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ใช้ได้เลยตัวนี้บอกตรงว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับผมก็ลองไปสามเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น พับจี ปกตินะครับผมไม่ชอบเล่น พับจี ตัว New State เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของ อาร์ โอ วี นะครับภาพที่ได้ออกมาก็สวยนะครับ frame rate นิ่งเลยหกสิบนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือ Genshin Impact นะครับทั้งสามเกมเรียกว่าไหลลื่นดีและก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอ ในการเล่นเกมไปด้วยนะครับภาพที่คุณทั้งเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นการผมบันทึกภาพจากการถ่ายวิดีโอหน้าจอคือถ้าเกิดว่า ตัว ซี พี ยู มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันก็จะสามารถที่จะถ่ายแล้วแบบก็จะกระตุกกระตุกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะซึ่งตัวนี้ไหลลื่นดีอยู่แล้วนะครับแต่ผมเจอนิดเดียวก็คือว่ามันมีบางช่วงที่ผมจะถ่ายวิดีโอหน้าจอมันถ่ายได้แล้วจะถ่ายครั้งหนึ่งแล้วมันแบบเหมือนกับไม่ยอมให้ถ่ายมันค้างไว้ที่แบบ จะอัดหน้าจอไหมพอกดเข้าไปปุ๊บมันบอกอัดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อที่ต้องไปพัฒนาต่อในเรื่องของการอัดวิดีโอหน้าจอมีแน่นอนในเรื่องของการอัดแล้วมันอัดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็บอกกันตรงๆนะประมาณนี้แล้วกันในเรื่องของทั้งข้อดีและก็ข้อที่เป็นข้อสังเกตต่างๆของตัว Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมขอให้คำจำกัดความของมือถือตัวนี้ว่าครบเครื่องในทุกเรื่องในราคาที่คุณสัมผัสได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย แล้วก็มีพรีเซนเตอร์เป็นน้องอิงที่น่ารักมากๆนะครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าใครชอบพรีเซนเตอร์ แล้วก็มือถือตอนนี้กำลังมองหามือถืออยู่ในงบประมาณนี้ ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ มีสีอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่มีเฉพาะสีดำสีเดียวนะครับ ก็ลองไปดูตามช็อปของมี่ได้เลยนะครับ คราวนี้โอเค ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถถามมาได้เลย ผมจะพยายามหาคำตอบมาตอบให้กับตัว Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้ครับ สุดท้ายครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วย ช่วงนี้อาจจะทำคลิปออกมาถี่นิดนึงนะครับ ตั้งใจอยากจะอัปเกรดในเรื่องของตัวข้อมูลต่างๆ ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามจริงๆครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUPIT สวัสดีครับ